อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูหนึ่งอีกแล้วนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระทัศนศิลป์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูหนึ่งมีเนื้อหาที่จะให้นักเรียนเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น และจะมีกิจกรรมอะไรที่จะให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ตามครูหนึ่งไปเรียนกันเลยค่ะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระทัศนศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยครูชนันพัฒน์ อาสกละ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ บทที่หนึ่ง ภาพวาดถ่ายทอดเรื่องราว มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หนึ่ง วาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราว เกี่ยวกับครอบครัวของตนเองและเพื่อนบ้าน สอง เลือกงานทัศนศิลป์และบรรยายถึงสิ่งที่มองเห็น รวมถึงเนื้อหาเรื่องราว สาม สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ในรูปแบบโครงสร้างเคลื่อนไหว สาระสำคัญ งานสร้างสรรค์โครงสร้างเคลื่อนไหว เป็นงานทัศนศิลป์ประเภทสามมิติ ควรสร้างสรรค์ให้สมดุลและสวยงาม นอกจากนี้ การสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ต้องมีเนื้อหาและรายละเอียดของภาพสัมพันธ์กับการถ่ายทอดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตนเอง ครอบครัว และเพื่อนบ้าน ช่วยคิดช่วยตอบ เด็กๆช่วยครูหนึ่งดูหน่อยนะคะ ว่าภาพนี้เกี่ยวกับอะไร อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีคุณพ่อคุณแม่ พี่และก็น้องนะคะ อยู่ร่วมกันนะคะ ซึ่งคุณพ่อกับพี่ช่วยกันล้างรถอยู่บริเวณหน้าบ้านนั่นเองนะคะ ส่วนคุณแม่ก็กำลังยืนอุ้มน้องอยู่นะคะ ภาพนี้จะทำให้นักเรียนเห็นว่าเป็นภาพที่ครอบครัวกำลังทำกิจกรรมกันอยู่นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาเรียนเนื้อหากันนะคะ ครอบครัวของฉันหมายถึงอะไร นักเรียนพอจะรู้ไหมคะ อ่า ครอบครัวของฉันนะคะก็คือสมาชิกในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าครอบครัวเล็กนะคะ อาศัยอยู่ร่วมกันนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเป็นครอบครัวเล็กก็จะประกอบด้วยพ่อแม่พี่น้องนะคะ ส่วนถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ในบางครอบครัวนะคะ ก็จะมีปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา อาศัยอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปครูหนึ่งจะพานักเรียนมาดูการวาดภาพสมาชิกในครอบครัวค่ะ การวาดภาพในลักษณะนี้นะคะ นักเรียนจะต้องสังเกต จดจำ หรือร่วมทำกิจกรรมกับสมาชิกในครอบครัวอย่างสม่ำเสมอค่ะ ตามภาพที่ครูหนึ่งยกให้ดูนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ครอบครัวมานั่งเล่นกันบริเวณหน้าบ้านนั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนจดจำอะไรได้นะคะ นักเรียนก็ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ออกมาเป็นภาพวาดนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่การวาดภาพกิจกรรมในครอบครัวนะคะ ซึ่งจะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันของคนในครอบครัว ที่แสดงให้เห็นถึงความรักและความอบอุ่นของครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารร่วมกัน การทำกิจกรรมนอกบ้าน หรือการประกอบกิจกรรมทางศาสนาร่วมกันนั่นเองค่ะ ตามตัวอย่างที่ครูหนึ่งยกให้ดูนะคะ มาต่อกันที่การวาดภาพลักษณะและรายละเอียดของบ้านค่ะ ซึ่งการวาดภาพลักษณะนี้นะคะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดที่ทำให้เห็นความแตกต่างของบ้านแต่ละหลังค่ะ เช่น สีของบ้าน ขนาดของบ้าน หรือสิ่งที่อยู่ภายในบ้านค่ะ ตามตัวอย่างที่ครูหนึ่งยกให้ดูนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่าภาพที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะคะ จะเป็นองค์ประกอบของส่วนต่างๆที่อยู่ภายในบ้านนั่นเองค่ะ และเนื้อหาสุดท้ายของวันนี้ที่ครูหนึ่งจะพานักเรียนมาเรียนรู้กันนั่นก็คือ การวาดภาพส่วนประกอบและสิ่งแวดล้อมบริเวณบ้านค่ะ ซึ่งการวาดภาพเหล่านี้นะคะ จะแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดของบริเวณบ้านค่ะ เช่น สิ่งแวดล้อมในธรรมชาติ หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆนะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะจะต้องฝึกสังเกตนะคะ จนสามารถวาดภาพได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ตัวอย่างที่ครูหนึ่งยกให้ดูนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่าครูหนึ่งจะมีบ้านไว้หนึ่งหลังนะคะ ซึ่งจะมีบริเวณบ้านนะคะ เป็นท้องทุ่งนานะคะ แล้วก็จะมีชาวบ้านนะคะกำลังดำนากันอยู่นะคะ ซึ่ง ภาพที่ครูหนึ่งนำมาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็เรียกว่าสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่อยู่บริเวณบ้านที่เรามองเห็นนั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อเราจดจำภาพได้นะคะ เราก็เอามาวาดรูปให้มันเกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ และกิจกรรมที่ครูหนึ่งจะให้นักเรียนทำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนวาดภาพระบายสีในหัวข้อบ้านแสนสุขตามความเป็นจริง หรือตามจินตนาการของนักเรียนก็ได้ค่ะ วาดลงไปในสมุดวาดรูปนะคะ แล้วระบายสีให้เรียบร้อยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของฉัน ครูหนึ่งหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะได้รับความรู้ตรงนี้กันไปถูกต้อง และเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะวันนี้นะคะ ครูหนึ่งก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ นั่นก็คือวาดภาพบ้านแสนสุขลงไปในสมุดวาดรูปนะคะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามค่ะนักเรียน อ๋อ อย่าลืมนะคะ วาดรูปเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้ว ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ครูหนึ่งดูกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าครูหนึ่งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วกิจกรรมจะน่าสนใจขนาดไหน รอติดตามชมกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย